快乐学中文五大家好同学们好สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับเหล่าซือต๊อบอีกแล้วนะครับในตี้สือเคอ บทที่สิบ สำหรับบทนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ ฟู่สี บททบทวนนะครับสำหรับบทนี้นะครับเป็นบททบทวนความรู้ตั้งแต่บท เริ่มต้นจนถึงบทปัจจุบันนะครับดูว่านักเรียนเนี่ยยังมีความจำความรู้เดิมเนี่ยเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่ยัง ลืมไปแล้วนะครับเราก็จะมาทบทวนกันในบทนี้นะครับสำหรับบทนี้นะครับ บทฟู่สีเคอในบทนี้นะครับจะอยู่ในหนังสือแบบเรียนในหน้าที่เจ็ดสิบสองนะครับ แอบกระซิบนิดนึงนะครับท้ายบทเราซื้อมี เฉลยแบบฝึกหัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูแล้วก็ติดตามจนจบนะครับก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องแน่นอนครับ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย เซิงสือเปียวตารางคำศัพท์ใหม่สำหรับคำศัพท์ใหม่ของเราในบทนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับบทความที่พวกเราเนี่ยจะได้เรียนกันต่อไปนะครับอ่ะมาดูคำศัพท์แรกกันเลยครับ คำแรกนะครับอ่านว่า เสี่ยวเสีย ออกเสียงตามเราซื่อนะครับเสี่ยวเสีย เสี่ยวเสียแปลว่าโรงเรียนประถมนั่นเองครับ ไปดูข้อที่สองกันเลย ออกเสียงตามเราซื่อนะครับชินอ้ายเตอ อีกครั้งนะครับชินอ้ายเตอ ชินอ้ายเตอแปลว่าที่รักนั่นเองนะครับหรือบางคนเนี่ยจะใช้คำว่าชินอ้ายเฉยๆก็ได้นะครับแปลว่าที่รักได้เหมือนกันนะครับไปดูคำต่อไปกันเลยครับ เสี่ยวฝู อีกครั้งนะครับเสี่ยวฝู เสี่ยวฝูเนี่ยแปลว่าชุดนักเรียนนั่นเองนะครับ ไปดูคำต่อไปกันเลย เหยียนเก๋อ อีกครั้งนะครับเหยียนเก๋อ เหยียนเก๋อแปลว่าเข้มงวดหรือว่าเคร่งครัดนั่นเองนะครับ ไปดูคำศัพท์ต่อไปนะครับ โต อีกครั้งนะครับ โต โตแปลว่าทั้งหมดครับ ไปดูคำศัพท์ต่อไปกันเลยครับ เจ้าเพี้ยน อีกครั้งนะครับเจ้าเพี้ยน เจ้าเพี้ยนแปลว่ารูปภาพครับ คำศัพท์ต่อไปนะครับเสียง อีกครั้งนะครับเสียง เสียงตัวนี้เนี่ยแปลว่าคิดครับหรือว่าอยากที่จะนั่นเองนะครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลย เจียวเผิงโหย อีกครั้งนะครับ เจียวเผิงโหย เจียวเผิงโหยเนี่ยแปลว่าการคบหาเพื่อนครับ อยากที่จะคบหาเพื่อน หรือว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาเราสามารถใช้คำว่าเจียวเผิงโหยได้นะครับ ไปดูคำศัพท์ต่อไปเลยครับ เป๋ยไห เป๋ยไห เป๋ยไห่เนี่ยแปลว่า สวนสาธารณะเป๋ยไห่นั่นเองนะครับ ในบทนี้เนี่ยที่เราจะเรียนกันเนี่ยเราจะเรียนมีสถานที่ที่อยู่ที่ประเทศจีนจริงๆด้วยนะครับ เป๋ยไห่เนี่ย ไปดูคำศัพท์ต่อไปเลยครับ ผางเปียน อีกครั้งนะครับ ผางเปียน ผางเปียนเนี่ยแปลว่าด้านข้างครับ หรือว่าแปลว่าข้างๆก็ได้ครับ สำหรับคำศัพท์ในบทนี้นะครับ นักเรียนที่ยังจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ให้ช่วยกันฝึกฝนนะครับ แล้วก็ลองย้อนกลับไปเพื่อจะทบทวนคำศัพท์เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในบทความต่อๆไปนะครับ เคอเหวินบทความสำหรับวันนี้นะครับ เราซื้อก็มีบทความนะครับ จะมาสอนให้พวกเราเนี่ยฝึกอ่านออกเสียงนะครับ เพื่อจะเป็นการทบทวนความรู้เก่าๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีบทความอะไรเนี่ยเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ช่วยกันอ่านออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านนำนะครับหนึ่งรอบ จากนั้นเนี่ยจะให้พวกเราเนี่ยอ่านตาม จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อจะช่วยพวกเราแปลนะครับ เราจะได้รู้ว่าบทความนี้เนี่ยเขาหมายถึงหรือว่าเขาพูดถึงอะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ ชินอ้ายเตอเผิงโหย อีกครั้งนะครับ ชินอ้ายเตอเผิงโหย แปลว่าเพื่อนที่เป็นที่รักหรือว่าเพื่อนรักก็ได้นะครับ บรรทัดต่อไปนะครับ หนีเมินหาว อีกครั้งนะครับ หนีเมินหาว แปลว่าสวัสดีนะครับ หรือว่าสวัสดีทุกคน สวัสดี อ่า พวกคุณสวัสดีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ我们住在泰国清迈อีกครั้งนะครับ我们住在泰国清迈อ่าแปลว่าพวกฉันเนี่ย อาศัยอยู่ที่ เชียงใหม่ประเทศไทยนะครับ ต่อไปนะครับ我们是中文学校三年级学生อีกครั้งนะครับ我们是中文学校三年级学生อ่าเขาบอกว่าอะไรมาดูกันนะครับ เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยหรือพวกฉันเนี่ยอยู่ชั้นเป็นนักเรียนชั้นป สาม นะครับ โรงเรียนภาษาจีนครับ อ่าต่อไปนะครับ 我们的学校有八百多个学生อีกครั้งนะครับ我们的学校有八百多个学生อ่าเขาบอกว่าโรงเรียนของพวกเราเนี่ยมีนักเรียนแปดร้อยกว่าคนนะครับ ต่อไปครับลิ่วสือตัวเว่ยเหล่าซืออีกครั้งนะครับลิ่วสือตัวเว่ยเหล่าซือเขาบอกว่ามีคุณครูเนี่ยหกสิบกว่าท่านนะครับ โอ้เยอะไหมเอ่ย ก็เยอะอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ我们的校服女生是白衬衫和绿裙子อีกครั้งนะครับ我们的校服女生是白衬衫和绿裙子อ่าเขาบอกว่า ชุดโรงเรียนของพวกเราอ่ะชุดนักเรียนหญิงของโรงเรียนพวกเราเนี่ยผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับ กับกระโปรงสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับหนานเซิงซื่อไปเชินซานเหอลี่ต่วนคู่ อีกครั้งนะครับหนานเซิงซื่อไปเชินซานเหอลี่ต่วนคู่ เขาบอกว่านักเรียนชายเนี่ยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงขาสั้นสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ你们的校服是什么颜色อีกครั้งนะครับ你们的校服是什么颜色เขาถามว่าเออแล้วชุดนักเรียนของพวกคุณล่ะสีอะไรเออเราจะตอบเขาได้ไหมเอ่ยอ่าใครตอบได้นี่แสดงว่าเก่งนะครับอ่ามาต่อกันเลยนะครับ我们班有十七个男生我们班有十七个男生ห้องของพวกฉันมีนักเรียนชายสิบเจ็ดคน ต่อเลยนะครับ十九个女生十九个女生นักเรียนหญิงสิบเก้าคนหลี่เหล่าซือซื่อ我们的班主任อีกครั้งนะครับหลี่เหล่าซือซื่อ我们的班主任คุณครูหลี่เป็นคุณครูประจำชั้นของพวกเรา ต่อนะครับ他教我们英文他教我们英文เขาสอนวิชาภาษาอังกฤษ ต่อนะครับหลี่เหล่าซือเหินเหยียนเก๋อหลี่เหล่าซือเหินเหยียนเก๋อแปลว่าคุณครูหลี่เนี่ยเข้มงวดมาก หลินเหล่าซือเจียว我们中文หลินเหล่าซือเจียว我们中文คุณครูหลินสอนภาษาจีนพวกเรา我们每天都有中文课我们每天都有中文课ทุกวันเนี่ยพวกเรามีคาบเรียนภาษาจีน我们喜欢中文课和体育课我们喜欢中文课和体育课พวกเราเนี่ยชอบวิชาภาษาจีนกับพละวิชาพละ这是我们班的照片这是我们班的照片อ่านี่คือภาพถ่ายนะครับหรือว่ารูปภาพของห้องเรียนฉันนั่นเองนะครับ我们想和你们交朋友我们想和你们交朋友แปลว่าพวกฉันเนี่ยอยากที่จะคบหาเป็นเพื่อนกับคุณนั่นเองนะครับอ่ามาดูด้านล่างนิดนึงนะครับชิงไม่จงเหวินเสียเซี่ยวอ่าชิงไม่จงเหวินเสียเซี่ยวเนี่ยแปลว่าโรงเรียนภาษาจีนเชียงใหม่นะครับบรรทัดรองสุดท้ายนะครับซานเหนียนจีอีปันนะครับซานเหนียนจีอีปันแปลว่านักเรียนชั้นป สาม ห้องหนึ่งนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยที่มี เอ็กซ์ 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 เนี่ยเหนียนเย่แล้วก็รื่อนะครับก็คือเราซื้อเนี่ยเอาไว้ให้พวกเราเนี่ยสามารถเติมวันที่ได้นะครับเหนียนแปลว่าปีเย่แปลว่าเดือนแล้วก็รื่อแปลว่าวันนั่นเองนะครับเคอเหวินบทความมาดูบทความกันต่อเลยนะครับอ่านตามเราซื้อทีละบรรทัดเหมือนเดิมนะครับชินอ้ายเตอเผิงโหยอีกครั้งนะครับชินอ้ายเตอเผิงโหยแปลว่าเพื่อนที่เป็นที่รักนะครับต่อไปนะครับหนีเมิ่นหาวหนีเมิ่นหาวแปลว่าสวัสดีทุกคนนะครับต่อมานะครับ我们是北京北海小学三年级一班的学生อีกครั้งนะครับ我们是北京北海小学三年级一班的学生เออเขาบอกว่าพวกฉันเนี่ยเป็นนักเรียนป สาม ห้องหนึ่งนะครับโรงเรียนประถมเป่ยจิงเป่ยไห่ครับบรรทัดต่อไปนะครับ我们的学校在北海公园旁边อีกครั้งนะครับ我们的学校在北海公园旁边แปลว่าโรงเรียนพวกฉันเนี่ย อยู่ข้าง สวนสาธารณะเป๋ยไห่ครับ ต่อไปนะครับ这是我们全班的照片อีกครั้งนะครับ这是我们全班的照片แปลว่านะครับ นี่คือภาพถ่ายของ ห้องพวกฉันนะครับ ภาพถ่ายคือภาพถ่ายรวมนะครับ ทั้งหมดของห้องฉันนะครับ สำหรับภาพถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราดูในภาพต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ我们的学校很大อีกครั้งนะครับ我们的学校很大แปลว่าโรงเรียนของฉันเนี่ยของพวกฉันเนี่ยใหญ่มาก学校里有一千五百多个学生อีกครั้งนะครับ学校里有一千五百多个学生เขาบอกว่าโอ้เยอะมากเลยนะครับ เขาบอกว่า โรงเรียนของพวกฉันเนี่ยมีนักเรียนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ ต่อไปนะครับ我们的校服女生是白衬衫和蓝裙子อีกครั้งนะครับ我们的校服女生是白衬衫和蓝裙子นะครับ เขาบอกว่า ชุดนักเรียนหญิง ของเขานะครับ ชุดนักเรียนหญิงของเขาเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับ หลานฉินจือเนี่ยกระโปรงสี ฟ้านะครับอ่าต่อไปนะครับ หนานเซิงซื่อไปเชินซานเหอหลานคู่จืออีกครั้งนะครับ หนานเซิงซื่อไปเชินซานเหอหลานคู่จือ นักเรียนชายเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงสีฟ้านะครับ ต่อไปเลยนะครับ เขาบอกว่า หวังเหล่าซือซื่อ我们的班主任อีกครั้งนะครับ หวังเหล่าซือซื่อ我们的班主任เขาบอกว่าคุณครูหวังเนี่ยเป็นคุณครูประจำชั้นของห้อง ฉัน ต่อไปนะครับ他教我们数学อีกครั้งนะครับ他教我们数学เขาสอน วิชาคณิตศาสตร์ บรรทัดต่อมานะครับ我们都喜欢数学课我们都喜欢数学课แปลว่าพวกฉันเนี่ยชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ也很喜欢หวังเหล่าซืออีกครั้งนะครับ也很喜欢หวังเหล่าซือ แล้วก็ชอบคุณครูหวังมากนะครับ ต่อไปนะครับ我们也想和你们交朋友อีกครั้งนะครับ我们我们也想和你们交朋友แปลว่านะครับ พวกฉันเนี่ยก็อยากที่จะคบหาหรือว่าคบกับพวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับ ต่อไปนะครับฮวนหญิงหนีเมินเต้าเป่ยจิงไหลหวาน อีกครั้งนะครับฮวนหญิงหนีเมินเต้าเป่ยจิงไหลหวาน เขาบอกว่ายินดีต้อนรับพวกเราเนี่ยยินดีพวกต้อนรับพวกคุณเนี่ย มาเที่ยวที่ปักกิ่งนะครับ อ่าส่วนด้านล่างสั้นๆนะครับ ก็ลงท้ายนะครับเป่ยจิงเป่ยไห่เสี่ยวเสียนะครับเป่ยจิงเป่ยไห่เสี่ยวเสียแปลว่า โรงเรียนประถมเป่ยจิงเป่ยไห่นะครับ บรรทัดรองสุดท้ายนะครับซานเหนียนจีอีปันนะครับ ก็เป็นชั้นป สาม ห้องหนึ่งนะครับส่วนบรรทัดล่างสุดนะครับ xxx เหนียน xx นะครับเย่แล้วก็ x รื่อนะครับก็คือจะพูดถึงปีเดือนวันนั่นเองนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นภาพถ่ายของห้องเขานั่นเองนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราซื้อก็มีเฉลยนะครับแบบฝึกหัดให้พวกเราเนี่ยดูในหน้าที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า นะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยนะครับ หน้าห้าสิบสองนะครับมาดูแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสองหน้าแรกของพวกเรานะครับให้นักเรียนเนี่ยนำคำศัพท์ด้านบนนะครับมาเติมใต้รูปภาพนะครับให้ตรงตาม ความหมายนั่นเองนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับภาพที่หนึ่งนะครับเป็นศิลปะใช่ไหมครับศิลปะภาษาจีนคือเหมยสู้ เก่งมากครับเหมยสู้ภาพที่สองครับพละศึกษาครับเติมคำว่า ถุยยี่ เก่งมากครับถุยยี่ครับภาพที่สามครับเป็นภาพภาษาไทยครับภาษาไทยข้อที่สามเติมคำว่า ไท่เหวินเก่งมากครับไท่เหวินนะครับภาพที่สี่นะครับกำลังคิดกันอยู่เลยเป็นภาพ วิทยาศาสตร์นั่นเองครับวิทยาศาสตร์ใช้คำว่า เคอเสียนั่นเองนะครับเก่งมากครับ ภาพที่ห้าครับเป็นภาพ มีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้จึงใช้คำว่าเตี้ยนหนาวเก่งมากครับเตี้ยนหนาวภาพที่หกครับคน มีภาพตัวเลขอยู่ต้องเป็นคณิตศาสตร์แน่นอนเลยนะครับคณิตศาสตร์ภาษาจีนใช้คำว่าสู้เสีย สู้เสีย เก่งมากครับภาพที่เจ็ดนะครับเป็นคนกำลังเล่นดนตรีอยู่เพราะฉะนั้นดนตรีต้องใช้คำว่า ยินเย่ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับยินเย่ภาพที่แปดนะครับเป็นคนเนี่ยกำลังถักเย็บปักอยู่เป็นใช้งานฝีมือนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานฝีมือเราใช้คำว่า โสกงโสกง อ่าถูกต้องครับและภาพสุดท้ายครับมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับต้องเป็น ภาษาอังกฤษแน่นอนภาษาอังกฤษภาษาจีนใช้คำว่าอิงเหวินอิงเหวิน เก่งมากครับไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยครับ มาอยู่กันในหน้าที่ห้าสิบสามต่อเลยนะครับสำหรับหน้าห้าสิบสามเนี่ยเราซื้อก็จะให้นักเรียนเนี่ยวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพด้านข้างนะครับแล้วก็นำคำศัพท์ที่ได้จากการวงในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมาเติมให้ถูกต้องนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูรูปแรกกันเลยนะครับรูปภาพแรกเนี่ยเป็นรูปภาพ น่าจะเป็นคณิตศาสตร์แน่นอนนะครับคณิตศาสตร์วงตรงไหนครับตรงนี้นะครับสู้เสียนะครับสู้เสียแปลว่าวิทแปลว่าคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ อ่า สู้เสียคณิตศาสตร์ต่อไปนะครับเป็นภาพที่สองนะครับภาพที่สองเนี่ยเป็นภาพหัวหน้าห้องนะครับหัวหน้าห้องภาษาจีนพูดว่าอะไรนะครับ ปันจ่างนะครับปันจ่างแปลว่าหัวหน้าห้องนะครับตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้นะครับนำปันจ่างมาเติมนะครับต่อไปภาพที่สามครับ เป็นภาพ กำลังท่องภาษาอังกฤษเลยต้องเป็นภาษาอังกฤษแน่นอนเลยนะครับยิ่งเหวินนะครับยิ่งเหวินนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยยิ่งเหวินตรงนี้นำมาเติมนะครับถูกต้องครับภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับต่อไปครับเป็นภาพอะไรเอ่ย น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เนี่ย คือคำว่าเคอเสียนะครับเคอเสียนะครับให้นำมาเติมนะครับเคอเสียอ่าตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับภาพที่ห้านะครับเป็นภาพภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็คือคำว่า ไทเหวินนะครับไทเหวินอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้นะครับนำมาเติมครับ ภาพที่หกนะครับศิลปะนะครับ เหมยสู้นะครับเหมยสู้นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็นำมาเติมนะครับให้ถูกต้องนะครับภาพที่เจ็ดครับดนตรีนะครับ ยินเย่นะครับยินเย่อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าตรงนี้นะครับยินเย่นำมาเติมให้ถูกต้องและภาพสุดท้ายนะครับคอมพิวเตอร์แน่นอนเลยนะครับเตี้ยนหนาวอยู่ตรงนี้นะครับนำมาเติมให้ถูกต้องนะครับ มาดูหน้าที่ห้าสิบสี่กันต่อเลยนะครับหน้าที่ห้าสิบสี่เนี่ยเป็นการเรียงรูปประโยคให้ถูกต้องนั่นเองนะครับโดยรูปประโยคเหล่านี้นะครับมาจากบทความที่ที่พวกเราเนี่ยได้เพิ่งเรียนผ่านกันไปนะครับอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับใครที่เสร็จแล้วเนี่ยเรามาตรวจทานดูนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเจ้อซื่อ我们班的照片เจ้อซื่อ我们班的照片นะครับแปลว่านะครับ นี่คือรูปถ่ายหรือว่ารูปภาพห้องเรียน ของพวกฉันนั่นเองนะครับไปดูข้อที่สองกันต่อเลยนะครับ เสียเซี่ยวโยปาป่ายตัวกระเสียเซิง อีกครั้งนะครับเสียเซี่ยวโยปาป่ายตัวกระเสียเซิงนะครับแปลว่า โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนแปดร้อยกว่าคนนะครับ อ่ะข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับ我们是中文学校三年级学生อีกครั้งนะครับ我们是中文学校三年级学生นะครับแปลว่า พวกฉันเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นป สาม โรงเรียนภาษาจีนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่นะครับ我们希望和你们交朋友อีกครั้งนะครับ我们希望和你们交朋友นะครับแปลว่าฉันหวังว่าจะได้คบหาเป็นเพื่อนกับคุณนั่นเองนะครับ หน้าที่ห้าสิบห้านะครับหน้าสุดท้ายแล้วนะครับหน้าที่ห้าสิบห้าเนี่ยก็คือเป็นการเรียงประโยคจากบทความเมื่อกี้ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับที่เราเพิ่งเรียนกันมาอ่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูข้อแรกกันเลยเราจะเรียงว่าอะไรกันดีครับ ข้อแรกนะครับ我们住在泰国清迈นะครับ我们住在泰国清迈พวกเรา พักอาศัยอยู่ที่ ประเทศไทยที่เชียงใหม่นะครับต่อไปครับ我们是中文学校三年级学生นะครับ我们是中文学校三年级学生นะครับพวกเราเป็นนักเรียน ชั้นป สาม นะครับโรงเรียนภาษาจีนนั่นเองครับต่อไปครับ我们班有十七个男生อีกครั้งนะครับ我们班有十七个男生นะครับ ห้องของพวกเราเนี่ยห้องของพวกฉันเนี่ยมีนักเรียนชายสิบเจ็ดคนนะครับและสือจิ๋วเกอหนีเซิงสือจิ๋วเกอหนีเซิงมีนักเรียนหญิงทั้งหมดสิบเก้าคนนั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับแบบฝึกหัดยากไหมเอ่ยไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าใครที่ ตรวจทานเรียบร้อยแล้วรับรองว่าถูกแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงแล้วสำหรับฟู่สีเคอร์นะครับ บทที่สิบนั่นเองนะครับเป็นการทบทวนความรู้นะครับตั้งแต่ที่เราได้เรียนมาใครที่สามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องโดยที่ยังไม่ได้ดูเฉลยนะครับหรือว่ามาดูเฉลยเพื่อการตรวจทานคำตอบเท่านั้นเองนะครับถือว่านักเรียนเนี่ยเก่งมากนะครับสำหรับใครที่ยังทำแบบฝึกหัดผิดอยู่เนี่ยก็ขอให้แก้ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ลองทบทวนอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะได้ทำแบบฝึกหัดเนี่ยได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วสำหรับตี้สือเคอร์นะครับ บทที่สิบนะครับวันนี้เราซื้อก็ต้องบอกคำว่า ใจเจียนบ๊ายบายลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในบทหน้าครับใจเจียนบ๊ายบาย